โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับ และนี่ก็คือเกม จี ที เอ ห้า เราจะมาแต่งรถคันนี้กัน อ่า รถคันนี้มันมีข้อดีเว้ย มันเปิดประทุนได้ ไอ้ยา อ๋อหอยเจ๋งเฟร่อ อย่าโมลีรอ ไปแต่งกันเลย แต่งรถนะ ไม่ใช่แต่งอย่างอื่น ไป teleport เช สวยมากครับ เหมือน Mercedes-Benz เลยนะครับ โอ้โห
What can the best mechanic in L S do for you?
อะไรเนี่ย Surano นะครับ เจ๋งเจ๋ง เหมือนเดิมครับ
If you're driving around Grove Street, you should be just fine.
เกาะเต็ม ที่ เบรกเต็มที่ ข้างหน้ามีให้แต่งด้วยแต่งสักหน่อย แต่งสักหน่อย ข้างหลังก็ แต่งใส่สักหน่อยสิ
Now that's a custom job.
เครื่องยนต์ก็เต็มที่ โอ้โห ดู top speed ซะก่อน โอ้ดู top speed ซะก่อน โอ้โห สุดยอดคันนี้ ท่อแม่งเปลี่ยนเหมือนไม่เปลี่ยนว่ะ แบบเดิมสวยกว่านะครับ ไฟซีนอน layout นี่เอา สีขาวแหละ อันนี้เราจะมาเน้นสีขาวนะครับ ป้ายทะเบียนก็สีขาว ส่วน luxury ก็คือสีสีก็เป็น สีก็เป็นสีขาวครับ ขาวแบบนี้ดีกว่านะ skirt ใส่ด้วย
That's a beauty right there.
สปอยเลอร์ ใส่ด้วย เฮ้ย สปอยเลอร์สีขาวดีกว่า โช้คก็เต็มที่ครับ เต็มที่ทุกอย่าง เทอร์โบก็ใส่
Can't go wrong with a little extra under the hood.
ส่วนล้อนี่ เอาแบบไหนดีอะ ผมชอบล้อแม็กดำนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปใส่ขอบกันครับ ขอบอะไรดีวะ ขอบขาว เออ มา ยางดีไซน์นี่
This is the same stuff they use on armored cars, you know.
ใส่มัน ให้หมด ควันก็ ควันก็สีขาวครับ หน้าต่าง หน้าต่างไม่ใส่ นี่รถเปิดประทุนเว้ย <laughs> เรียบร้อย นี่คือรถของเรา เย้ วิแรงนะเนี่ย นี่เป็นไง โอ้โห คือแรงไม่ คือแรงไม่ไม่แพ้พวกซูเปอร์เลยนะ โอ้โห ฟังเสียงซะก่อน เครื่องแม่งแรงโคตรอ่ะ โอ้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  sorry ฝ่าไฟแดงครับ แหม ไอ้ นี่ นี่
Oh, you trying to roll on me, fool?
ไปเราไปลองรถเลยดีกว่า ดูภายในรถนะครับ ภายในรถแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ โอ้โห เราก็จะซิ่งเกินไปแล้วนะครับ ก็เหมือนรถ เหมือนรถหรูอ่ะ เออ จะ นี่ ขับชนมั่วเลย อุ้ย sorry ไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ มันก็เลย เวลาเครื่องแรงๆนี่ รถปัดนะครับ นี่แซง โอ้ sorry แหม เจ๋งครับ เจ๋ง เจ๋ง เดี๋ยวเราจะทำการ ปิดหลังคานะครับ อ้าว กดเลยวะ มาแล้ว ปิดหลังคา ปิดหลังคา เรียบร้อย ซิ่งต่อได้ ไอ้ยะ นี่ เท่ เท่ นี่ ไอ้ โอ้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  นี่ เป็นไงล่ะ สวยนะครับ จะได้ในระดับหนึ่งเลย ชอบมากเลยเวลาไฟตัด เอ้า นึกว่าจะพ้นนะเนี่ยเมื่อกี้ ไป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  โอ้รถแม่งโคตรเท่เลยว่ะ เอ้า sorry เพื่อน มือใหม่หัดขับ ขออภัยด้วย เอ้า sorry อีกคน แล้วนี่มันคือที่ไหนกันนี่ โอ้โห นี่ เราวิ่งย้อนสอนนะเนี่ย แต่เราจะไปดูตรงนู้นครับ มันคืออะไร มันคือที่จอดรถ ข้างในไปได้ไหม ไม่ได้ โอเค แล้วก็ไปหาที่จอดดีกว่า นี่มาจอดเทียบกับรถสปอร์ตด้วยกันเลยดีกว่า นี่ เฮ้ย โดมินิก <laughs> เอ้ย เอ้ย ไม่มีใครทำอะไรเลยนะเว้ยเนี่ย ดูมันขับรถ ดูมันขับรถ <laughs> เอ้ย มันขับรถภาษาอะไรเนี่ย อ๋อ จะถอย อ๋อ เออ เอาเอาเอา เฮ้ย อะไรอะ อะไรของเขาอะ มันมาวนอีกแล้วเว้ย คือมันจะหาที่จอดใช่ไหม ตกลงเลย มาละ มาละ เลี้ยว เอาเลี้ยว <laughs> เดี๋ยวมันคือ คือมันต้องการอะไร ส่ง ส่งเคาะหน่อย
Hey, you enjoying yourself now, huh?
นี่ เรียบร้อย โอเคครับ วันนี้ จี ที เอ ห้า เราก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ กับรถคันนี้ จำชื่อไม่ได้แล้ว ชื่ออะไรไม่รู้นะครับ ซึ่งเป็นรถที่สามารถเปิดประทุนได้ด้วยนะครับ แหม ก็สวย สวยไปอีกแบบนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบนะครับ ชอบไม่ชอบก็กดไปก่อนนะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย